ที่รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อค่ะตัวนี้เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายอย่างดีเลยนะพี่เป็นงานปักนะคะข้างหน้าเขาเป็นงานปักนะตัวนี้นะไม่ใช่งานสกรีนนะปักสวยมากๆเลยงานนะคะพี่จะเป็นคอกลมแบบนี้แขนนะใส่สบายค่ะพี่ไม่ต้องกลัวงานเป็นของสาวอวบส่วนด้านหลังนะคะก็เป็นเรียบๆแบบนี้ค่ะพี่ลินินผสมฝ้ายนะพี่เนื้อผ้าของเขาไม่สากนะและเนื้อผ้าไม่คันนะคะตัวนี้นะผ้านะคะพี่ไม่มีซับในนะตัวนี้นะคะและผ้าไม่ยืดนะคะพี่งานสวยมากๆเลยตัวนี้นะคะพี่ เสื้อนะคะพี่เป็นเสื้ออกหน้าผ้าพี่50 นิ้วนะคะพี่ความยาวเสื้ออกหน้าผ้า48 นิ้วค่ะพี่ความยาวเสื้อ27 นิ้วนะตัวนี้นะเป็นเสื้อลินินผสมฝ้ายนะคะพี่ ตัวนี้จัดโปรพิเศษให้พี่เลยนะคะพี่ให้แค่185เท่านั้นนะคะเสื้อลินินผสมฝ้ายอย่างดีเลยพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะเวลาพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคุณเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ให้ด้วยนะคะพี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะพี่บอกรหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงตุ่นๆนะมันจะมีความอมบานเย็นนิดๆนะตัวนี้นะคะอกหน้าผ้า48 นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่27 นิ้วค่ะพี่จัดพิเศษให้เลย175ไอ้185เท่านั้นนะคะพี่สีนี้จะเรียกว่าสีแดงตุ่นๆนะคะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะพี่จะได้ตัวนี้นะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะพี่มีส้มเดียวนะเสื้องานปักสวยๆเลยไม่ใช่งานสกรีนนะถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าโอรสอ่อนนะคะพี่จะได้ตัวนี้นะคะพี่ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะอกหน้าผ้า48 นิ้วความยาวเสื้อ27 นิ้วค่ะพี่185 บาทเท่านั้นคุ้มมากๆเลยและสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าเหลืองนะคะมันเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดนะลูกค้าตอนนี้เรียกสีเหลืองมัสตาร์ดนะ และสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าโอรสเข้มนะคะพี่จัดพิเศษให้พี่เลย185เท่านั้นค่ะค่าส่ง29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะพี่รุ่นนี้เป็นเสื้อลินินผสมฝ้ายอย่างดีเลยนะคะพี่เนื้อผ้าไม่สากเนื้อผ้าไม่คันนะคะตัวนี้ผ้าไม่ยืดและผ้าไม่มีซับในนะเป็นงานปักทั้งหมดแบบนี้เลยค่ะอกหน้าผ้า48 นิ้วความยาว18 นิ้วความยาวเสื้อ27 นิ้วนะจัดพิเศษให้เลย185เท่านั้นค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสเข้มนะคะตอนนี้จะเรียกว่าโอรสเข้มนะถ้าพี่จะเอาสีนี้พี่เรียกว่าสีโอรสอ่อนพี่ดูดีๆนะสีเข้มกับสีอ่อนนะอันนี้โอรสเข้มนะคะพี่อันนี้เรียกว่าโอรสอ่อนนะตัวนี้นะคะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะตัวนี้นะจะมีสีเหลืองเดียวนะตัวนี้เรียกสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีม่วงนะคะตัวนี้นะ ถ้าพี่รับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะ มีส้มเดียวนะพี่ มีส้มเดียวนะตัวนี้เรียกส้มชา สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะ ตัวนี้นะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะ เป็นแดงตุ่นๆนะ ตัวนี้แดงตุ่นๆจะมีความอมบานเย็นนิดๆค่ะ จัดโปรให้เลย 185 เท่านั้นจ้า